อืมมันก็ตรงบัดเขาเจ้างวดหน้ามาเขาเจ้าก็นำมาถามจังซี่นะ
อืม
ไม่เป็นอยู่พุ่นลีอยู่พุ่นทางบ้าน
เพิ่นได้ลี่
อืม
ปะจ้อ
มื้อใดเลขออกนี่แล้ว
โอ
โอ้
้
ว่าแม่ตัวใดล่ะตัวใดล่ะนะบอกแหน่โปรดภัยแหน่วัดกับแสนอยู่
มักมือออก
โอ
ห้าสอง
ปะจ้อ
้
เพราะว่ามันจะเป็นเลข
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำนะครับ เอฟ ซี ครับไม่ได้มากินข้าวนะฮะคือวันนี้ครับคือวันนี้เรามี ทางสาย เอฟ ซี นะครับบอกให้ตามร้านส้มตำเนี่ยนี่ส้มตำอุดรให้หน่อยนะครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่า คุณแม่เนี่ย จะได้เลขแนวทางมาเป็นประจำนะครับแต่เลขแม่จะบอกไม่ได้นะครับ เอฟ ซี ถูกเป็นประจำเลยนะครับผมมีแค่สามหางเท่านั้นเลยนะครับผมมีไม่เยอะนะฮะคือว่าก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับที่ บอกทางแอดมินนะครับบอกบอกว่าให้ตามให้หน่อยนะฮะครับวันนี้เราตามให้ถึงแล้วนะครับถึงที่ร้านส้มตำเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอแนวทางของคุณแม่นะครับผมแล้วก็จะมาลองชิมส้มตำไก่ย่างของคุณแม่ด้วยนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมไปเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของคุณแม่นะฮะแล้วก็จะมาอุดหนุน ส้มตำไก่ย่างด้วยนะครับผมไปเข้าไปด้วยกันครับผม
ตำลุงเพชร
โอ้ขายดีไหมครับพ่อ
ครับก็พอขายได้ครับ
โอ้ครับผม
พอขายได้อยู่
<laughs>
บอกพี่กัดไหมค่ะแซ่บแซ่บ
ร้านอยู่แถวไหนครับผม
อ๋อ เอ่อร้านส้มตำอุดร
ครับ
ของลุงเพชรอยู่บ้านยางซองนะครับเด้อ
บ้านยางซอง
บ้านยางซองตำบลนาบัวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ครับ อืม
ร้านจะตั้งอยู่อ่าติดถนนใหญ่ทาง อ่าเข้าเมืองอุดรระหว่างบบ้านนาบัวไปหาอ่า อุดรธานีครับ
ครับ
ทีนี้ทางทางเขาซ้ายมือทางเขาบ้านยางซองอยู่ซ้ายมือติดอ่าด้านหลังจะมี อ่าหนองผือครับ
ครับ
หนองผือ ฮะ แล้วก็ร้านของเขาก็จะมี อ่ามีส้มตำมีไก่ย่างมีลาบ มีต้มแซ่บอ่า
ต้มกระแซ่บแซ่บพี่น้อง
ครับ ครับครับก็มีผลไม้อ่า
มานี่กินข้าวอิ่มเลย
เป็นบางวันผลไม้ตาซื้อ
บอก อ่า ซื้อทั้งคู่เลย
งวดว่าหันคือว่าถือเป็นแสนกว่า นั่นไม่บอก
อ่านต้องไปถามคุณแม่แล้วมั้ง
ไปถามคุณแม่เลยว่าครับพี่น้อง
ไปโอ้
เออ
เด้
ครับ
เออแต่
คือว่าขอออกสื่อเอาคุณพ่อแล้วกันเนาะ
เออเออ
เอาคุณพ่อ
ขออนุญาตนะครับพ่อ
ครับ
เลขมีที่มาบ่ค่ะ
อ๋อกะกะมันกะสิมีเส้นล่ะครับบางเทื่อก็ฝันบางเทื่อก็ คิด ส่วนมากแล้วก็คิดมันฝันล่ะครับฝัน
อืมฝัน
อืม
เส้นครับ
อืมฝันแล้วบ่ค่ะงวดเนี่ย
บ่ครับบ่ท่านได้บ่ท่านได้แน่ใจว่ามันอ่าเป็นตัวใด
ครับ
ครับ
มีฝากเพิ่นเท่านั้นล่ะ
เออฝากเอ่องวดนี้ถ้า
อืม
ถ้าจะแท่งเล่นๆเนาะ
ครับผม
แท่งเล่นๆก็เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดน่ะนะ
ครับผม
เป็นแนวทางเนาะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนี่แหละ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
อ่าแล้วก็
หนึ่งศูนย์กันมักเลขเบิ้ลกับสามสาม
เออหนึ่งศูนย์ถ้าจะเบิ้ลก็สามสามเด้อ
โอ
อย่าไปเบิ้ลรู้หลายล่ะ
้
ค่ะ
<laughs>
มองหันกับมาเบิ่นแล้วเนาะ
เออ มากอะ
ซื้อไว้พอฟัง
เออมากินไก่ย่างส้มตำแซ่บส้มตำลุงเพชรใหญ่มาจากอยุธยา
ครับผม โอ
ป
แต่ก่อนอยู่อ
้
าด
ยุธยา
อยู่อยุธยาเปล่ะครับพ่อ
ครับอยู่อยู่อยู่เขตเอ่ออ่าพุ่นโรจนะพุ่นครับอำเภออุทัย
โอ้โอ
อ่าแต่ว่าตอนนี้คือมันโควิดเนาะ
้
ค่ะ
ครับผม
ย้ายมาอยู่บ้านเฮา
กลับมาอยู่บ้านนะพ่อเนาะ
ครับ สบายใจดี
ครับ
เนาะ
คือ
ถือแก๊กงวดแล้วค่ะ
โอ้แม่นว่าถึกดูดอกมันก็มันก็เอาแน่บ่ได้ดอกของมื้อนี้เนาะ
คือแต่ละเชือหนักเลยพี่น้องงวดละแสน
เออแต่ละเทียหางเทียก็คือเหยียบตะปูนะคันมันบ่ถือกอะ
อืม
คันมันถือกอะเออมันก็
เฮ้เต็มเลยสิ
เออมันก็เต็มเต็มอยู่
หลักแสนเลยแมันบ่ค่ะงวดบ่หันถือตัวใดค่ะ
<laughs> ฮะ โอ้งวดมื้อนึงนี่บ่
จ้า
อืม
เยอะเจ็ดเจ็ดแสนอยู่จ้ะ
เกือบแสนนะฮะเห็นเห็น
เกือบแสนเลย
ตัวใด
แม่กระซิบมาเกือบแสน
ตัวใดก็
บ่อย่าไปว่าถือหลายบ่นี่มาเก็บภาษีเด้
โอ้โหไม่ได้เก็บหรอกครับเดี๋ยว
อืม
มันหักไปแต่ได้ภาษีอะ
ไม่ อ่าไม่
ว่า
อืม
ครับ
เข้าไปฟังเสียงคุณแม่พี่น้องเอาแต่เสียงก็ได้เพิ่นบ่อยากออกสื่อเนาะไป
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดี
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
มาไก่
จ้า จ้าไก่
กำลังวัดใจอยู่
ปาด
จ้ารังมาไก่
อันบอกแม่นหลายจนเขานำบ่ค่ะคุณแม่
จ้า
ยังอุ้ยหุยอยู่พี่น้องเลยเป็นแต่กินแต่
เพิ่นนำ
โอ้
กิน
เพิ่นนำลูกเพิ่นห้าม
ครับ
ก็ได้บ่อยากบอกบ่อยากบอก
ชาวบ้านเนี่ยตามเหรอครับแม่
แม่นบ่อันนี้แหละพวกไอ้
<laughs> บอกแม่น บอกแม่นใช่ไหมครับแม่
แบบคิดว่ามักหั้นน่ะมันก็เลยไปตรงเป๊ะน่ะมันก็คือว่าล่ะเนาะ
โอ
ค่ะมัน
เฮาก็
้
ก็ตรง
เฮาก็อืมมันก็ตรงบัดเขาเจ้างวดหน้ามาเขาเจ้าก็นำมาถามจังซี้น่ะ
อืม
แสดงว่าที่นี่เขามาถามเบิดบัตร
แต่ ว่าจนอยู่พุ่นลีอยู่พุ่นทางบ้านพุ่น
เพื่อนเดลี่
อืม
ปะจ้อ
มื้อใดเลขออกลีแล้ว
โอ
โอ้
้
ว่าแม่นอาจารย์จันดอก แต่ว่ามากก็เลยฟังเจ้าตัว
เออ
มักมันหันออก
ใดล่ะตัวใดล่ะน่ะบอกแหน่โปรดภัยแหน่ว่าจักแก้วตัวใดล่ะมันปานหางว่าวซั่นดอก
เออ
เอองวดที่แล้วถูกหลายไหมครับแม่งวดที่แล้ว
งวดนี้
จ้าได้กับแสนอยู่
โอ
ห้าสอง้เพราะว่ามันเป็นเลขอันนะ
ปะจ้อ
ป๊าดจัง
แสนเลยพี่น้อง
มันก็เลยอัน
ไดจัง
ว่าเราหันได้แสนเลย
ถูกถูกตัวไหนครับแม่งวดที่แล้วครับ
ห้าสอง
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 อืม
ตัวเลขมอเตอร์ไซค์เพิ่นก็หาหา
อืม
ค่ะ
อืม
ฝันบ่ค่ะ
อ่ะอีกคันหนึ่งมันหาหาสองอยู่บ้านมอไซค์คันหนึ่งฝันว่ามันล่ม
อืม
ครับ
มันมันล่ม
จ้ะขี่แล้วล่มว่าซั่นก็เลยล่มอีหลีเจ้าของก็ได้เออแขนเจ็บอยู่นี่
อืม
เอา <laughs>
เจ้าของบ่ได้มันเป็นความจริงบ่บัดนี้
มันล่ม
ฝันแล้วมันล่มอีหลี
แม่นล่มอีหลีเต็มมันก็เลยล่มอีหลี <laughs> คนนี่ล่ะล่มแต่ว่ามอไซค์ก็ล่มต่างหากมันดอกขาตั้งมันอ่อน
แนว
ทะเบียนทะเบียนหยังก่อค่ะมอไซค์
แนว
เก้าห้าห้าสอง
โอ
แนวทางแต่ละงว้ดแต่ละงวดเนี่ยแม่
เก้าห้าห้าสอง
บนล่าง
มาความคิด
อืม
อืม
หรือว่ามาความฝัน
ต้นมากับมาความคิดเจ้าของคิด
เป็นคนพิเศษ
อืม
คล้ายๆกันนะจ้ะเพราะว่าอย่างนั้นคิดคิดว่ามักจังสิล่ะมักตัวนี้ล่ะก็แค่นั้น
อืม ก็ออกเลย
จ้ะ
งวดนี้มาตัวใดก่อค่ะแม่
นี่เจ็ดสองเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์กับไอ้เบิ้ลสามสาม
เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
เจ็ดสองจ้ะหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์แล้วก็สามสามจานเบิ้ลพี่น้องเป็นมา
จ้ะ
แล้วก็สี่ศูนย์บ่ค่ะ
พี่น้อง
บ่บ่มัก
สี่ศูนย์ผมมัก
สามศูนย์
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 โอ้ยินเป็นสี่ศูนย์
ถ้ามักมักสามศูนย์ มัก
ไม่ขามีเส้นพี่น้อง
มักมักสามศูนย์
ครับ
ก็ต้องไปซื้อหลายตัวดอกซื้อทำนั้นก็พ่อถือกระถือว่าถือแล้วก็แล้วไปเนาะ
อืม
ครับผมอืม
ไอ้ยา
เป็นแนวทางนะคะ
แมนครับแม่
เอาเนื้อเนื้อนักๆเลยพี่น้อง
เนาะเออเอาเท่านั้นล่ะเอาหลายมันก็ออกซ้ำสองตัวเท่านั้นล่ะ
แมนครับ
อ่าขอบคุณขอบคุณคุณแม่ครับพี่
จ้าจ้า
ครับ
น้องครับ
จ้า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 
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
เป็นตัวเลขแนวทางเนาะ
อ่า
แนวทางของร้านไก่ย่าง
ถือจนในย้ายล้านหนี
ครับผม
มองได้กินเขา
ถูกจนหนีอ่ะ
อืมแล้วย้ายมาอยู่นี่เฮาก็โชคดีได้มาเจอเนาะ
<laughs> เออ ครับ
ถูกดูดเขาต้นหอบหนีไหม
ตัวเน้นของคุณแม่คือ ห้าหนึ่งศูนย์กับเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับผมสามตัว
ทะเบียนรถตรงกันกับทะเบียนรถปอเนี่ยพี่
อืม
แม่นอยู่
มันมันกินเขาบางอันเพิ่นก็ว่า
ซื้อน้ำลายงวดได้เลยนี่ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับ
มันกินเขาเพิ่นก็ว่ามาทะเบียนตัวนี้แหละมันก็
ห้า
เป็นคนมีเส้น
อืม
ส่วนหลายเลขจะที่เพิ่นถือถือจะเส้นเจ้าของเนาะ
อืม
เลขมีที่มา
เลยมีที่มาหรือว่าเพิ่นตัวเขาก็บ่จัก
อืม ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่า
หรือว่าเลขเพิ่นมีที่มาก็เลขเขาตุเพิ่นตัวเขาก็บ่จักเพิ่น อย่ามันดัง
ใช่อยู่ครับเพราะว่าแกเพิ่งย้ายมานะครับผม
อืม
ย้ายมาจากบ้านมาอยู่นี่นะครับไม่ได้บอกใครเราก็ดันฟุกมาเจอนะฮะ <laughs> ดวงดีครับผม
ดวงดีของ เอฟ ซีไป ห้าศูนย์หนึ่งห้า
ชอบจังตามบ่มัก
ครับ
หนึ่งศูนย์
ผ่านเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้
เจ็ดศูนย์เจ็ดสองสามศูนย์
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อกับคุณแม่นะฮะครับที่บอกแนวทางทางช่องนะครับ เอฟ ซี ครับผมถือว่าโชคดีนะครับผมเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่อยากจะออกนะฮะ แต่ว่า อดไม่ไหวก็ต้องพูดเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าแม่เคยได้โชคได้ลาภกับตัวเลขเป็นประจำนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะครับแล้วก็คุณพ่อนะครับผมที่บอกแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ